สวัสดีนะท่านเหมือนงานจะเริ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เหมือนจะเป็นหมอหมอเหยาเป็นคนร้องนะ หมอเหยาหมอแหล่นะพี่น้องเอ้ย เพิ่นร้องสดแล้วมั้งนี่ดูทรงแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะทุกท่าน
โอ้ย
อันนี้นะเขาก็ เออหมอหมอแหล่เป็นคนร้องนะพี่น้องเอ้ย
ยังมาเสียวจน
นะเออนี่ก็ฟ้อนนี่
พักเครื่องละ
โอ้มีการพักเครื่อง
ด้วยเริ่มด้วย
เออ เออ อ่ะ พักเครื่องก่อน
มอเทนมอกล้องเกี่ยมัน
อืม
<laughs>
อืม โอ้อารมณ์ค้างอารมณ์ค้างหน่อย นั่นน่ะ <laughs> เออ
โอ้แต่หมอกลับหมอไปไม่มีค่าจ้างรางวัล ไปมีค่ามาไม่รู้ว่ามาลามาลอน โอ้
อืม
ไป
เป็นก่อน แม่มาบุจบไป
อ่า
อากาศมีค่าจ้างรางวัลอากาศไม่เรอเลย
อืม
เข้าใจ ไทยอาจีจะเรื่องเบอันอ่อนล้น
เอาเจออะไรไปก่อนอีก เดี๋ยวออก
อากาศไปหาไปหามีนี่นะ
วันนำในการเล่นว่า
ตัว
เอาเอาอีอ่อนปืนเลยก่อน
อืมนะ
จะตาเร่งกันเลย คอยตาคอยตา
เรียนอะไรไป แม่บอกเริ่มไปรถนะ แม่บอกเริ่มเลย
ไม่รู้
เออ
มามา
ไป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 พูดน้องน้องว่า
น้องน้องมานี่น้องเร็ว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 
รอพอนี้ด้วย
มาน้องเร็วเร็วกลับเปิดไปมันเราใกล้เลย
อืม
เออไหนไก่เอ้ย
อ่ะก็จังน้อยก็จะมีการลำ นะทุกท่าน
เร็วมานี่เลยนะไอติมมาแล้วนู่น
อืม